โดยที่ผู้ชุมนุมได้มีการปิดล้อมสถานที่ราชการ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการบริการพี่น้องประชาชน ดังนั้นในวันพรุ่งนี้ครับเวลา สิบนาฬิกา ศูนย์รักษาความสงบศรส จึงจะได้จัดคณะเจรจานะครับ เข้าไปขอเจรจาเปิดทางให้พี่น้องประชาชนเข้ามาใช้บริการสถานที่คือศูนย์ราชการนะครับ ที่แจ้งวัฒนะ คณะผู้เจรจาของศรสครับจะประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารครับ ผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และสื่อมวลชนทั้งไทยและเทศนะครับ โดยจะมีการพูดคุยกับแกนนำที่รับผิดชอบในพื้นที่นั้นอยู่ โดยมีกรอบเวลาที่เราจะให้แกนนำนำไปตกลงใจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็กลับมาให้คำตอบซึ่งกันและกันนะครับ ผมจะขออนุญาตให้ท่านรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงยุติธรรมได้ชี้แจงถึงเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อการบริการพี่น้องประชาชนต่อไปครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงต่างประเทศครับ
ขอบคุณครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนข้อในส่วนของข้อเท็จจริงในส่วนที่เกี่ยวกับการกระทบกับการปฏิบัติงานของกระทรวงการต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมการกงสุล กรมการกงสุลถือเป็นหน่วยงานหลักของกระทรวงการต่างประเทศในการให้บริการประชาชน ที่เห็นอย่างชัดเจนคือ การผลิตหนังสือเดินทางปัจจุบันระบบการผลิตหนังสือเดินทางระบบหลักของเราไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก เดิมทีเราสามารถผลิตหนังสือเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนทั้งที่อยู่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดและในต่างประเทศวันละ หกพันห้าร้อย ห้าร้อย เล่ม ปัจจุบันเราจำเป็นต้องใช้ระบบสำรองซึ่งก็สามารถผลิตได้แค่วันละ สองพันห้าร้อย เล่ม นอกจากนี้เมื่อระบบปฏิบัติการหลักไม่สามารถทำได้เนี่ย ก็จะกระทบกับการให้บริการกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในต่างจังหวัดและในต่างประเทศเนื่องจากการเชื่อมโยงข้อมูลจากสำนักงานของเราในต่างจังหวัดและต่างประเทศมาที่กรมการกงสุลไม่สามารถทำได้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยขณะนี้เนี่ยมียอดตกค้างของผู้ สมัครขอรับทำหนังสือเดินทางจำนวนนับหลายหมื่นหลายหลายหมื่นรายนะครับซึ่งในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศในปัจจุบันเราก็พยายามแก้ไขปัญหาเท่าที่เราจะทำได้อย่างเช่นการขยายเวลาปฏิบัติงานการขยายเวลาการให้บริการประชาชน มากขึ้นในแต่ละวันรวมถึงการให้การบริการในช่วงวันหยุดด้วย ซึ่งก็เป็นข้อจำกัดนะครับเราก็ทำได้เป็นข้อจำกัดเท่านั้นขอบคุณครับ
ครับอันดับต่อไปผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมชี้แจงครับครับ
ครับสำหรับกระทรวงยุติธรรมนะครับมีหน่วยบริการที่อยู่ในศูนย์ราชการนะครับซึ่งเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบริการประชาชนเท่านั้นนะครับ เอ่อเนื่องจากว่า จะเห็นว่าทางกปปสเนี่ยไม่ได้ปิดหน่วยงานของศาลนะครับ แต่ว่ามีหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมที่ทำงานเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับศาลไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ และทำให้ประชาชนเนี่ย หมดสิทธิ์ในเรื่องของต่างๆ มากมายตามกฎหมายนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่เรื่องเกี่ยวกับอายุความนะครับ เช่นหน่วยบริการประชาชนส่วนหน้าของกรมบังคับคดีไม่สามารถตรวจรับคำร้องชำระหนี้ได้นะครับ แล้วก็ในคดีล้มละลายนะครับ ก็ไม่สามารถดำเนินการตามนัดได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถจ่ายค่าเลี้ยงชีพให้กับลูกหนี้ในคดีล้มละลายได้นะครับ ส่วนสำนวนคดีความที่ต้องเกี่ยวกับดำเนินการของศาลนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเอาออกไปดำเนินการได้ แล้วก็คู่ความไม่สามารถยื่นคำร้องนะครับ ยื่นคำรับชำระหนี้นะครับต่างๆได้ รวมทั้งการกำหนดขายทอดตลาดในส่วนที่เกี่ยวข้อง ก็ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนนึงคือกรณีที่ลูกหนี้มีความจำเป็นต้องเดินทางนอกราชอาณาจักร ก็ไม่สามารถยื่นคำร้องได้ อันนี้ก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับของกรมบังคับคดีในงานบริการ แล้วก็เกี่ยวข้องกับศาลนะครับ อีกส่วนคือเรื่องของเอ่อกรณีคดีแพ่งนะครับ ก็คือว่าจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งศาลในเรื่องการยึดอายัดนะครับชำระราคาค่าทรัพย์ อย่างนี้ก็ไม่สามารถดำเนินการได้ แล้วก็ส่วนที่ส่วนราชการที่สองนะครับ คือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เรื่องของกองทุนยุติธรรมครับ เป็นเรื่องที่ชาวบ้านจะมาขอเงิน เรื่องของประกันตัว เรื่องค่าทนายความนะครับ เรื่องของการพิสูจน์สิทธิ์ เรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ เอ่อซึ่งมีเงื่อนเวลาตามกฎหมายก็ไม่สามารถมาใช้บริการได้ แล้วก็อีกส่วนคือเงินผู้ช่วยเหลือผู้เสียหายในคดีอาญา ซึ่งจะต้องยื่นคำร้องตามกฎหมายว่าภายในระยะเวลาหนึ่งปี ไม่สามารถยื่นทันตามกำหนดเวลาได้ ก็ทำให้เสียสิทธิ์นะครับ ส่วนอีกส่วนราชการคือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับ ที่อยู่อาคารบีศูนย์ราชการนะครับ ขณะนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องการจ่ายคืนวัตถุพยาน แล้วก็การออกรายงาน แล้วก็ไม่สามารถออกรายงานพิสูจน์ต่างๆ ต่อหน่วยงานราชการและศาลที่เกี่ยวข้องได้ อันนี้จึงเป็นเหตุผลที่สำคัญที่กระทรวงยุติธรรมจำเป็นต้องขอเข้ากลับไปทำราชการ เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบริการประชาชนครับ
Ladies and gentlemen, uh, I would like to bring to your attention some updates from the Center for Maintaining Peace and Order, or C M P O. Uh, following the anti-government rally at several locations in Bangkok and other provinces, it appeared, it appears that the protesters have obstructed the functioning of various government agencies located in several locations. The C M P O would like to inform to the public that any actions that obstruct the functioning of the government agencies have caused difficulties and troubles for general public to enjoy their daily lives as well as to conduct business activities, uh, including the application of passports. And in order to resolve the above situation, the C M P O has set up guidance on negotiation to restore, uh, the functioning of the government agencies as follows. A team of negotiators will comprise of forces from the Army, Navy, Air Force, and Police, and will be led by Chief of Executives or delegations from the entity concerned. The team of negotiators shall negotiate with the protest leaders at a particular protest site with the objective of, uh, restoring the functioning of the government agencies in order to provide services to general public.
And uh, finally, representatives from the press and media are kindly invited to uh, observe the negotiation process, which will begin tomorrow by ten A M at the government complex and Kasetsart University compound. And the protest leaders at the particular protest sites are kindly requested to consult with the parties concerned. And the C M P O wish to request the protest leaders to respond to the public on the outcome of the consultation within twenty-four hours. Thank you.
ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบถึงตารางกำหนดการเจรจาขอคืนสถานที่ราชการของชุดเจรจาศรสตลอดสัปดาห์หน้าดังต่อไปนี้ค่ะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชุดเจรจาจะไปขอคืนสถานที่ราชการในบริเวณพื้นที่แจ้งวัฒนะ เช่น ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษ กระทรวงยุติธรรม และหน่วยงานต่างๆ ในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ในช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกา จะเดินทางไปขอคืนสถานที่ราชการของส่วนราชการที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เช่น ส่วนราชการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นต้น ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในเวลา สิบ นาฬิกา จะไปขอคืนสถานที่ราชการในพื้นที่ซอยอารี ถนนพหลโยธิน เช่น ส่วนราชการสังกัดกระทรวงการคลัง กรมสรรพากร กรมประชาสัมพันธ์เป็นต้น ในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในเวลา สิบ นาฬิกา จะเดินทางไปขอคืนสถานที่ราชการของหน่วยราชการที่ตั้งอยู่บริเวณตรงข้ามกับโรงพยาบาลรามาธิบดี เช่น กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเป็นต้น ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบ นาฬิกา จะเดินทางไปขอคืนสถานที่ราชการที่ตั้งอยู่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ ถนนราชดำเนิน และพื้นที่สะพานพระรามแปดค่ะ จึงขอให้พี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะ ได้โปรดสบายใจนะคะว่าชีวิตของท่านนะคะจะกลับคืนสู่ความปกติ เนื่องจากว่าศรสนั้นมีแผนการที่ชัดเจนนะคะในการที่จะคืนความสุขให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร โดยที่นโยบายในการขอคืนส่วนราชการต่างๆนะคะ จะเน้นการเจรจาโดยละมุนละม่อมนะคะ ไม่ใช้กำลัง ไม่ใช่เรื่องของการสลายการชุมนุม แต่เป็นเรื่องของการขอความร่วมมือค่ะ ขอบคุณค่ะ